มากันที่ข่าวนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเริ่มแล้วนะคะสำหรับรถไฟลอยน้ำรอบปฐมฤกษ์ในสัปดาห์แรกของปีก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมากและนักท่องเที่ยวก็ไม่ผิดหวังกับบรรยากาศน้ำเต็มเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์จังหวัดลพบุรีค่ะ สำหรับบรรยากาศการท่องเที่ยวกับขบวนรถไฟเที่ยวพิเศษซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยจังหวัดลพบุรีและเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ได้ร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเชิญชวนประชาชนค่ะร่วมเดินทางสัมผัสลมหนาวเส้นทางอันซีนหนึ่งเดียวของเมืองไทยนั่งรถไฟลอยน้ำสุดโรแมนติกกลางเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ภายใต้กิจกรรมตามรอยพระบาทเที่ยวเขื่อนของพ่อซึ่งได้เริ่มเดินรถเที่ยวแรกเป็นปฐมฤกษ์ในสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะซึ่งขบวนรถพิเศษนำเที่ยวเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์มีสถานีต้นทางจากหัวลำโพงกรุงเทพและสถานีปลายทางณแหล่งท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในจังหวัดลพบุรีค่ะเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เดินทางสัมผัสกับเส้นทางท่องเที่ยวรถไฟลอยน้ำหนึ่งเดียวของเมืองไทยในทุกๆวันเสาร์และอาทิตย์ตลอดเดือนพฤศจิกายน 2567 ไปจนถึงมกราคม 2568 ยกเว้นวันหยุดเทศกาลปีใหม่ช่วงวันที่ 28 ถึง 29 ธันวาคม 2567 และวันที่ 4 ถึง 5 มกราคม 2568 นะคะ ก็รวมเป็นจำนวน 21 วันค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นการเพื่อช่วยสนับสนุนการเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศให้กลับมาฟื้นตัวได้ตามนโยบายของรัฐบาลก่อให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพกระจายรายได้สร้างความเข้มแข็งสู่เศรษฐกิจฐานรากและชุมชนให้กลับมามีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืนซึ่งขบวนรถไฟก็จะหยุดให้นักท่องเที่ยวลงถ่ายภาพณจุดชมวิวเพื่อชื่นชมดื่มด่ำกับความงดงามในช่วงที่น้ำเต็มเขื่อนเป็นเวลา 20 นาทีซึ่งเป็นไฮไลท์สำคัญของทริปนี้เลยค่ะเนื่องจากว่าเป็นทริปพิเศษเข้าสู่บรรยากาศการท่องเที่ยวแบบวิถีชีวิตชาวเขื่อนและสนุกสนานกับขบวนรถไฟลอยน้ำที่ทอดยาวข้ามไปบนอ่างเก็บน้ำเหนือเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นับเป็นประสบการณ์สุดพิเศษของการรถไฟไทยนะคะทั้งนี้ทางการรถไฟก็ยังเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้แวะลงเลือกซื้อสินค้าชิมช็อปสินค้าพื้นเมืองโอท็อปซึ่งมีทั้งของกินของฝากผลิตภัณฑ์ชุมชนของพื้นบ้านบริเวณชานชาลาที่สถานีบ้านโคกสลุงเป็นการสร้างรายได้ให้แก่ ชุมชนช่วงนี้เป็นเวลา 30 นาทีค่ะจากนั้นขบวนรถไฟก็จะเดินทางกลับมายังสถานีเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ทำกิจกรรมต่างๆบริเวณพื้นที่โดยรอบของเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ทั้ง ถ่ายภาพร่วมกับทุ่งทานตะวันแปลงแรกของจังหวัดลพบุรีที่บริเวณบ้านกล้วยไข่โดยรถขบวนรถไฟก็จะเดินทางกลับจากเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ในช่วงเวลา 15:30 น.นะคะนักท่องเที่ยวที่สนใจค่ะก็สามารถติดต่อซื้อตั๋วโดยสารและสำรองที่นั่งล่วงหน้าด้วยระบบ D-Ticket หรือว่าที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศส่วนนักท่องเที่ยวที่ต้องการเดินทางเป็นหมู่คณะค่ะสามารถเช่าตู้โดยสารพิเศษจัดเฉพาะแบบเหมาคันโดยพ่วงเพิ่มกับขบวนรถนำเที่ยวดังกล่าวได้สนใจก็สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ตั๋วหมู่คณะหมายเลขโทรศัพท์ 026218701 ต่อ 5202 ค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่ศูนย์บริการข้อมูลลูกค้าสัมพันธ์หมายเลขโทรศัพท์นะคะ 1690 ตลอด 24 ชั่วโมงหรือว่าช่องทางออนไลน์ผ่าน Facebook Fanpage ทีม PR การรถไฟแห่งประเทศไทยค่ะ